สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบไหนที่เหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น เอส ที ศูนย์ สี่ นะครับ เป็นเครื่องขนาด เจ็ด กิโลวัตต์นะครับหนึ่งเฟสนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าไซส์หนึ่งเฟสเหมือนกันนะครับ ก็คือ on board charger เนี่ยประมาณไม่เกิน เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ใช้รุ่นนี้เนี่ยก็จะชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ เพราะว่าตัวนี้จ่ายที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ on board charger รับได้ เจ็ด ก็จะเข้าไปที่ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือว่าจะมีแอปพลิเคชันสั่งงานทางมือถือได้ปรับกระแสได้ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น เอส ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เหมือนกันแต่เป็น หนึ่ง เฟสเหมือนกันแต่ตัวนี้จะไม่มีแอปพลิเคชันใดๆ เสียบแล้วชาร์จเลยนะครับ ใช้งานง่ายสุดๆสำหรับตัวนี้นะครับเป็น สาม เฟสนะครับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลย ถ้าต่อกับไฟ สาม เฟสก็จะออกที่กำลังสูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์ก็ชาร์จได้ รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ก็มาชาร์จตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้เต็มประสิทธิภาพทั้งคู่เลยนะครับ ถ้ารถใครที่เป็นมากกว่า สิบเอ็ด กิโลวัตต์เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ก็ชาร์จตัวนี้ได้เต็มเลย ข้อควรระวังนะครับ ใครที่บ้านเป็นไฟ สาม เฟส แล้วมีรถยนต์ไฟฟ้าที่รับได้ทั้ง หนึ่ง เฟส ก็คือ เจ็ด กิโลวัตต์และ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แนะนำให้ติดเป็นเครื่อง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ อย่าไปติดเครื่อง สิบเอ็ด นะครับ เพราะอะไร เพราะเครื่อง สิบเอ็ด กิโลวัตต์เขาจะจ่ายไฟที่เฟสละ สิบหก แอมป์ เพราะฉะนั้นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ หนึ่ง เฟสเนี่ย ถ้ามาชาร์จกับเครื่องที่เป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จะรับได้เพียงแค่ สามจุดห้า กิโลวัตต์เท่านั้นขาดทุนนะจะบอกให้ เป็นไงบ้างครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามด้วย บาย